ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับผม iPAM X2 นะครับโอ้โหหายไปตั้ง1เดือนนะฮะเชี่ยกูหายไปไหนมาวะเนี่ยโอ้โหแล้วหายไปตั้ง1เดือนก็คิดถึงคนดูแย่นะครับก็ที่หายไปไม่ใช่อะไรนะฮะก็แบบติดเรียนนิดนึงนะครับก็อันนี้แบบผมอัดคลิปในวันอาทิตย์นะครับวันที่25นะครับ ก็อยากจะบอกว่าแบบไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้ลงตอนไหนนะครับผมก็เพิ่งกลับมานะครับผมก็ผมจะทำให้ได้ลงไวที่สุดนะครับผมก็อันนี้ก็ต้องไปถามคนตัดต่อเอาละกันนะฮะวันนี้ผมก็แบบจะมาปล้นเต็มระบบแล้วกูก็จะด่าเต็มระบบด้วยนะคนดูเฮ้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยเอาเหี้ยจะตำกูละ ก็มาเดี๋ยววันนี้ก็จะปล้นแบบให้ถึงที่สุดนะครับก็แบบจะเอาให้เลื้อนที่สุดนะผมก็ผมแบบก็แบบได้เลื้อนมาจากไอ้คนที่ชื่อยอดนะครับผมก็เป็นพี่ชายผมเองนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับเลื้อนเต็มบบแน่นอนครับก็จะปล้นแม่งให้หมดตัวหมดไส้ไปเลยนะครับผมอ๋อมาแล้วเว้ย เฮ้ยเป็นแหลกๆเว้ยคนดูไม่ได้มาเล่นนาน ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย มึงมาหรอ มึงมาหรอมาหรอ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับคนไทยด้วยกันนะ ไทยด้วยกันช่วยเหลือกันนะ เอาไอ้เหี้ยเอากูแล้วเว้ยเอ้ยกูเซเว้ยเดี๋ยวเอ้ยมาวันแรกกูก็โดนเลยเว้ย ไปแล้วเฮ้ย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 ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่เฮ้ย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  พี่ใจเย็นพี่โอ้โหโดนแล้วกูโดนแล้วเว้ยก็เดี๋ยววันนี้นะครับเลื้อนเต็มบบแน่นอนครับแล้วก็จะปล้นแม่งให้หมดตัว โอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ย
คุยไอ้สัตว์มึงดูไว้กูโชว์ให้ใครเดี๋ยวมึงดูเองไม่ได้สัตว์เอ้ย คุย
อุ้ยขวดอุ้ยเอาเลยเอาเลยเฮ้ย ได้ตังค์เว้ยโอ้โหเฮ้ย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  ใจเย็นพี่พี่ใจเย็นพี่ กูแค้นนะแค้นหนาเว้ยกับอีเนี่ย มึงเอากูใช่ปะของกูได้ละ มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนอีนี่ปะอีนี่ปะเอาแม่งเอ้ยไม่โดนอีก อีนี่ปะ อีนี่ปะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยกูโดนเว้ยเอ้ยเนี่ยมันตีกูได้ไงเว้ยแอดมินมึงแจ้งด่วนเลยเฮ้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 ยพี่ใจเย็นพี่ พี่ใจเย็นพี่ใจเย็นเฮ้ยมันเอากูเลยเว้ย ชิบหายละรอให้มันติดบั๊กก่อน เฮ้ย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 เอ้ยโดนแล้วกูโดนแล้วกู โดนแล้วกูเฮ้ยเฮ้ยพี่ใจเย็นเดี๋ยวกูเปิดไมค์ปั๊บ พี่ใจเย็นพี่
มึงคิดจะตีแกล้งกูไอ้สัส
อุ้ยพี่ใจเย็นพี่ผมยอมแล้วพี่เป็นมิตรกันพี่ โอ้กูไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยมันหายตัวได้ไงเว้ย เฮ้ยมึงเห็นไหนปะมึงเห็นปะ ไอเชี่ยโปไอสัตว์เอ้ยกูเจอโป เอ้ยชีวิตนี้กูมีอะไรดีอีกปะเนี่ยเอ้ยกูเจอโปเดี๋ยวไหนลองดิไอสัตว์เอ้ยมันไปเอารถเว้ยไอเชี่ยโปไอห่ามึงจะโปไหมวะ เอ้ยมันโปรเว้ย กูไปแล้วโอ้ยมาเล่นดีๆแม่งกูมาเจอโปรกูจะได้เรือนไหมเนี่ยวันเนี้ย เชื่อเอ้ยมันโปรอ่ะถ้าไม่โปรไม่ได้ตึงเว้ยแค่นี้ล่ะ เดี๋ยวมึงเจอกูถ้ากูได้ของฟูนะเนี่ยอีเนี่ยไอ้เหี้ย กูโดนโปรเช็คเว้ยคนดูเชื่อเอ้ยน่ากลัวจัดอ่ะเนี่ยไอ้คันเนี้ยใครพบเห็นคนนี้ก็ระวังด้วยนะฮะเดี๋ยวเป็นเหมือนกูชิบหาย เชื่อเอ้ยเกือบตายเกือบซวยเองอ่ะมาหาปล้นตู้กันหน่อยเว้ย ไม่มีอะไรทำเว้ยไหนวะ นี่หรอ ลองดิโอ้ โอ๊ย ชิบหายแล้วชิบหายแล้วได้ปะวะต้องได้ดิวะเรียบร้อยโอ้ได้น้อยจังอ่ะโอ้โหคุ้มไหมเนี่ยอยากได้แบบพวกแบบปืนอะไรเงี้ยกูไปตีคนอื่นแล้วกูโดนเขาอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ยกูจะร้องไห้ว่ะ มีตรงไหนให้เราปล้นอีกปะวะอุ้ย เว้ยกูเจอเว้ยกูเจอเว้ยอุ้ยอุ้ยตายหนึ่งเว้ย ไปแล้วกูเอาเลยไง อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันไม่เหลือให้กูเลยเว้ยโอ้โหไอ้หลอดเนี่ยมันก็หมดไวเกิน ไปพี่ไปพี่อ่ะเดี๋ยวฮะ เอาแล้วครับจังหวะนี้โอ้ยเชี่ยเอ้ยมันล็อกว่ะ พี่ไปด้วยพี่ไปด้วยพี่อ๋อเฮ้ยมัน warp เว้ยมัน warp เลยเน็ตกูไม่ดีวะ กูเข้า safe zone เลยเฮ้ยเอ้ยมาอัดคลิปแม่งเน็ตก็ไม่ดีเว้ย เอาไงดีวะเนี่ยกูเนี่ยชีวิตเนี้ย กูจะได้ไปหาเน็ตใหม่เหรอวะล็อกปะเนี่ยโอ้โหล็อกอีกละ ไปหาปล้นแบบให้มันหมดตัวกูอยากได้ปืนเว้ยเดี๋ยวกูไปหาปืนก่อนคนดูเฮ้ยเชี่ยมึงดูดิว่ากูมาเจอใครวะ มันยืนอยู่ตรงนั้นเว้ย เอ้รับน้องสักหน่อยดีกว่าเว้ยสวัสดีครับสวัสดีครับน้อง
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
น้องสวัสดีครับนี่โดน <laughs> เหี้ยโอ้โหเยี่ยมเกินไปเปล่าวะได้ตังค์วะโอ้โห อิ่มเลยน้องเอ้ยขอบคุณครั
กูแค้นไอ้เหี้ย กูแค้นตรงนี้เนี่ยมึงทำให้กูเป็นแบบนี้นะไอสัตว์กูแค้นมึงกูบอกเลย
บ ไปแล้ว นี่ของกินอิ่มๆเว้ย72 บาทคุ้มๆอะฮะก็อิ่มแบบนะสุดยอดจ้านะก็แบบปล้นหมดตัวจริงๆว่ะเฮ้ย หมายถึงก่อนกูจะมาอัดเทปเนี่ยกูโดนปล้นหมดตัวเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย โดนปล้นหมดตัวนะครับคนดูปล้นจริงๆนะกูโดนปล้นแบบหมดทั้งตัวเลยอ่ะบ้านใครวะเนี่ย เราสามารถมาเช่าอยู่ได้ปะ เช่าเท่าไหร่วะโอ้ 2,500 เยอะเกินเฮ้ยแล้วกูมาเห็นเด็กช่างยืนอยู่เฉยๆเว้ย กูว่าขอลองอุ้ยอุ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาดิมาดิเอาปะล่ะ กูเจอแล้วเว้ยเฮ้ยออกไปดิโอ้โห กูหาทางวิ่งเลยจังหวะนี้กูไปแล้วโอ้ยเข้าร้านนั้นไอ้เหี้ย นวลเนี่ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูผ่านได้ไงเว้ย ไปเลยโอ้ยกูผ่านร้านนั้นแม่งไอ้เหี้ย มาเฟียเยอะจัดเว้ย ดูดิ เหี้ย มันไม่กลัวอะไรกันเลยเหรอวะมาเฟียแม่งโคตรเยอะอ่ะไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูฝากตังค์ก่อนเดี๋ยวตายขึ้นมากูจะซวย ฝาก80 บาทอิ่มโอ้โหเงิน 5,000 ละ แค่นี้สะดวกสบายในการปล้นเว้ย อะไรวะน่ะ โอ้โหมันบั๊มกันอย่างนี้เลยเหรอวะ ไอ้เหี้ยตอนที่ผมอัดอยู่ตรงนี้นะครับถ้ามีเสียงฝนก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าฝนมันตกนะตอนอัดเนี่ยไม่รู้จะแก้ยังไงนะฮะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยตรงไหนวะที่นี่คือที่ไหนเนี่ย ว่าผมจะมาเจอโจทย์เก่านะเนี่ย มาแล้วโอ้ยเปิดดิ มาน้องน้องอย่าหนีนะน้อง อีกนิดเดียว อี เรียบร้อยเอ้า เนี่ยไอ้เฮ้ยเวลากูปล้นได้แม่งมันก็เป็นแบบเนี้ย กดออกอ้าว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  โอ้โหมันรู้ตัวทันเว้ย มันรู้ตัวทันเว้ย สวัสดีพี่สวัสดีพี่ รู้ตัวเนี่ยโอ้โหโปรให้ชัดไอ้เหี้ย โอ้กูเจอแต่โปรเว้ยเซิร์ฟเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่พี่พี่ใจเย็นพี่ เอาวะล่ะพี่เอาวะล่ะพี่พี่เอาวะล่ะพี่เอาปะล่ะ เฮ้ยเจอโจทย์แม่งยังเจอโปรอีกแล้วเนี่ย พี่เอาปะล่ะ พี่เอากับผมปะล่ะสักยกปะล่ะพี่เอา เฮ้ยมึงไม่กลัวเลยเหรอพี่ฮะพี่ ไม่กลัวเลยเหรอพี่ฮะ โอ้โห ไอเนี่ยใจมันได้เว้ย ไม่กลัวเลยเหรอพี่ เฮ้ยเฮ้ย เอามาดิเอามึงก็เซเหมือนกูอะ มาดิมาดิ เอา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  เอามันเอามันเอามัน โอ้ยไป ไป ไปไปแล้วไปแล้วโอ้โหกูตายโอ้ แล้วขาเก้าอี้กูอะ เฮ้ยมึงเอามาเลยเฮ้ยเอ้ย กูตายมาเปิดเขาแต่ตายเองอีกแล้วโอ้ มัน2คลิปที่แล้วอ่ะ อะไรวะ กูหมดตัวแล้วเนี่ยกูจะเอาอะไรปล้นเขาอีกเนี่ยขอดูในกระเป๋าดิ โอ้โห หมดตัวเลย โอ้ หมดตัวหมดตัว โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้อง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 โอ้โห ไม่ได้วะ อ๋อ ไอ้นี่มันน่าจะหลอนนะมันน่าจะหลอนที่กูจะมาปล้นมันนะ อ่ะฮะ มึงดูมันขับรถดิเฮีย ไหนดูดิ อุ้ยอันนี้300คืออะไรวะ ล็อกหยิบคืออะไรวะคนดูอันนี้กูไม่รู้จริงนะเนี่ย เฮ้ย โอ้โหน้องรถระเบิดเหรอวะ น้องรถระเบิดโอ้ย ไอ้เฮีย ดวงกูจะซวยอะไรขนาดนี้วะ พี่ใจเย็นพี่โอ้โห พี่ใจเย็นพี่ใจเย็นโอ้โหไม่เอากูตายเลยมึงช้ำกูเลยอ่ะไอ้เหี้ย มึงเจอกูเดี๋ยวกูมาเอาใหม่แน่แต่กูไม่รู้ว่าคลิปไหนนะไอ้เหี้ยโอเคครับผมดูก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ชอบกันไหมครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะผมก็ไว้เจอกันใหม่นะผมคลิปหน้านะผมสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณครับ